ทุกคนย่อมมีช่วงที่พัง ซึ่งนั่นก็คือ ช่วงนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเฟนจะมาสอนเทคนิคการแต่งหน้ากลบรอยสิว ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับเฟน Frennicha นะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเวลาที่เรานอนน้อยหรือว่าช่วงที่จะเป็นประจำเดือนนะคะ พวกสิวพวกรอยต่างๆเนี่ยมันก็จะถาโถมเข้ามา แต่ว่าบางทีอะเราก็ต้องมีนัดมีดงมีเดทเราก็ต้องสวยนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคว่าเออเวลาที่เฟนต้องไปข้างนอกแต่ว่ามีพวกรอยอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงนะคะ แต่งหน้ายังไงอะไรอย่างนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาบำรุงผิวกันก่อน วันนี้พี่จะใช้เป็นตัว Estee นะคะ Advanced Night Repair นะ จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เฟนใช้แล้วชอบมากๆ ชื่อเขาเป็น Advanced Night Repair ก็จริงนะ แต่ว่าสามารถที่จะใช้ในตอนกลางวันก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ คือขวดเนี้ยเฟนใช้หมดไปหลายขวดมากๆแล้ว นี่มันก็จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้นะ คือเนื้อเขาค่อนข้างที่จะมีความบางเบาแล้วก็ซึมไวแล้วก็บำรุงผิวได้ดีนะคะ เวลาที่ช่วงไหนพักผ่อนน้อยๆอ่ะมันช่วยทำให้หน้าเราอ่ะมัน fresh ขึ้นแล้วก็แต่งหน้าได้ดีขึ้นติดทนมากยิ่งขึ้นนะ หลังจากลงพวกครีมบำรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาต่อกันที่ตัวรองพื้นเลยเฟนจะใช้เป็นตัว Estee Double Wear ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นรองพื้นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำมากๆเลยนะว่าสาวๆคนไหนที่ต้องการรองพื้นที่ปกปิดแล้วก็ติดทนมีความแน่นมีความอะไรอย่างเงี้ยก็คือ Estee ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเฟนใช้ตอนที่รับปริญญาด้วยนะที่ตัวเองแต่งหน้ารับปริญญาก็คือใช้ตัวนี้เลย อันนี้ที่เป็น swatch นะคะ ก็จะเป็นสี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง หนึ่ง ดับเบิลยู สอง แล้วก็ สอง ดับเบิลยู ศูนย์ นะเฟนแอบรู้สึกว่าช่วงนี้สีผิวเฟนค่อนข้างที่จะติดแดงนิดนึงนะคะ ตัว สอง ดับเบิลยู ศูนย์ เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับสีผิวตัวเองมากที่สุดนะ เมื่อกี้ลองดูแล้วนะคะเฟนน่าจะใช้เป็นเบอร์ สอง ดับเบิลยู ศูนย์ นะ คือช่วงก่อนหน้านี้เฟนใช้เป็นเบอร์ประมาณ sand ประมาณ bone อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้น่าจะผิวเข้มขึ้นนิดนึงนะ คือตกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองสีผิวถึงได้เข้มขึ้นขนาดนี้ ถ้าไม่ได้มาลอง test สีก็คือยังใช้สีเดิมอยู่นะ คือสีผิวคนเรามันก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆนะ อย่างเฟนตอนแรกเนี่ยเฟนก็ใช้ประมาณ bone ประมาณ sand นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขยับไปเป็น warm vanilla แล้วนะ เข้มขึ้นมาอีกหนึ่ง step วันนี้เฟนจะใช้เป็นแปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆ tap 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 ลงไปบริเวณรองพื้นก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยลงไปบริเวณผิวหน้า คือเฟนแนะนำว่า ให้ลงแบบบางๆก่อนหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันยังปกปิดไม่พอเนี่ยค่อยเพิ่มอีก layer หนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปเลยหนาๆ บางทีมันจะทำให้รู้สึกหนักผิวแล้วก็ได้ผิวที่ไม่สวย เวลาเราใช้แป้งลงนะคะ มันก็จะมีความ บางเบามากกว่า อันนี้เฟซก็ลงให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ จะเห็นว่าพอเราใช้แป้งลงแบบบางๆเนี่ย มันก็จะให้ feeling ที่มีความเป็นผิวมากๆ บางคนจะชอบคิดว่าโอ๊ยเอสเต้ต้องหนักต้องหนาแน่ๆเลย แต่จริงๆแล้วว่ามันสามารถที่จะบิวได้นะคะ เราลงแบบบางๆเนี่ยมันก็ให้ผิวที่สวยเหมือนกันเห็นปะอ่ะเนี่ยดูฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ มันก็จะมีความเห็นรอยต่างๆ แต่ว่าพอลงไปแบบหนึ่งชั้นบางๆ มันก็จะช่วยปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะเห็นไหม เราจะค่อยๆลากนะคะทุกคนแบบเบาๆเบาๆเลย อันนี้ก็คือผิวหลังจากที่เราลงไปแบบบางๆนะคะ ก็จะได้เป็นผิวประมาณนี้ มันมีความเป็นผิวมากเว้ยเห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ที่การที่เราลงนะคะ วิธีการว่าเออเราลงประมาณไหน อีกเทคนิคนึงที่อยากจะมาแชร์นะคะ ก็คือการใช้ตัวฟองน้ำนี่แหละ ในการกดตัวรองพื้นลงไปนะคะมันจะช่วยทำให้ตัวรองพื้นเนี่ยมันติดทนแล้วก็แนบไปกับผิวเรามากขึ้นนะ เนียนมากผิวแบบดีสุดๆไปเลยตอนนี้ จากตอนแรกก็คือจะมีรอยตรงช่วงนี้เยอะมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้ได้ feeling ที่กริบกว่านี้นะคะ เราก็อาจจะใช้ตัวนิ้วมือของเราเนี่ยแหละ ลงซ้ำอีกทีนึงนะคะ พอเราลงเขาซ้ำไปอีกทีนึงนะคะ มันก็จะช่วยเพิ่มการปกปิดบริเวณที่เราอยากได้การปกปิดเพิ่มนะ ตรงใต้ตาถ้าเกิดใครอยากให้ได้กริบกว่านี้นะคะ เราก็ ลงซ้ำไปอีกหนึ่งทีก็ได้ นี่นะคะเราก็จะได้ผิวประมาณนี้เลย คือผิวดีมากๆทุกคน คือเฟยรู้สึกว่าเอสเต้ตัวเนี้ยเป็นรองพื้นที่เขามีความปกปิดดี pigment คือแน่นมากๆนะคะ ใช้เพียงแค่นิดเดียวแล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยทั่วๆหน้านะ มันก็จะได้เป็น feel ผิวสวยๆบางๆนะคะ แต่ว่าใครที่ต้องการการปกปิดการแน่นการตึบเนี่ยเราก็ใช้ตัวฟองน้ำนะคะ ลง tap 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 แบบ layer ได้เพิ่มได้นะ อย่างลุครับปริญญาใช้ตัวนี้ก็คือผิวสวยมากๆ วันไหนที่เวลาไปถ่ายงานแบบไม่ได้จริงจังมากนะคะเป็นก็ลงตัวนี้แบบบางๆ มันก็จะอยู่แล้วก็ติดทนทั้งวันเลย คือมันขึ้นอยู่กับการใช้ของตัวเองว่าตัวเองอยากจะใช้แบบไหน คือมันสามารถที่จะค่อยๆบิวไปได้บางๆปานกลางแล้วก็ปกปิดสูงสุดนะคะเนี่ยเห็นปะทุกคนได้ผิวสวยแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวเลย แล้วก็ไม่ต้องโบก ไม่ต้องโบ๊ะนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเราหนาด้วย บางทีเวลาที่เราลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์ลงหนักๆระหว่างวันอ่ะ มันจะทำให้หน้าเรามีความหยา มีความเยิ้ม มีความเป็นคราบได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราค่อยๆลงทีละชั้นแบบบางๆ แล้วค่อยๆบิวเอานะคะ มันก็จะได้ผิวที่สวยแล้วก็ติดทน เดี๋ยวเฟนขอไปแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีค่ะ และนี่นะคะก็คือ finish look ที่เราได้ในวันนี้กันนะคะ คือจริงๆก็อยากจะมาเมาท์มอยแชร์วิธีการลงรองพื้นกับเพื่อนๆนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องลงยังไงให้ดูมีความเป็นผิวแต่ว่าปกปิดนะคะ ก่อนหน้านี้เฟนก็เคยมีความคิดว่าเออต้องโบกโบกหนาๆเข้าไว้นะคะ ถึงจะปกปิดแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จริงๆมันก็จะแบบหนาๆเยิ้มๆครีมๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เลยมาแชร์วิธีการลงรองพื้นที่ถูกต้องนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากลองตัว Estee Double Wear นะคะ หรือว่าจะเป็น Estee เอ เอ็น อาร์ นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่เคาน์เตอร์ Estee Lauder ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าใครจะไปดูใน Eveandboy ก็ได้นะคะ ใน Sephora ก็มี แล้วก็จะมีในร้านคริสด้วยนะ ก็ไปหาซื้อมาลองใช้กันได้นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกแล้วก็ enjoy นะคะ ใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย